สัตว์ประหลาดในตำนานที่ยังเป็นปริศนาและหาคำตอบไม่ได้ ถึงมนุษย์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดบนโลกใบนี้ และโลกเราก้าวหน้าพัฒนาไปไกลมากแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างที่มนุษย์นั้นยังไม่สามารถสำรวจเจอ หรือสิ่งต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตประหลาดลึกลับที่อาศัยอยู่ในที่ห่างไกลผู้คน โดยเราไม่อาจพิสูจน์ได้ถึงการมีตัวตนของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ได้เลย อาจจะไม่มีตัวตนหรือมีตัวตนก็ได้ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีสิ่งมีชีวิตประหลาดและลึกลับมีอะไรกันบ้าง 1. สัตว์ประหลาดแห่งออสเตรเลีย ดินแดนทางใต้อย่างประเทศออสเตรเลีย หนึ่งในประเทศที่อยู่บนทวีปดึกดำบรรพ์ ดังนั้นคงไม่แปลกหากจะเจอสัตว์ที่ดูเหมือนจะหลงมาจากยุคไดโนเสาร์ อย่างสัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำฮอกเบอรี่ ประเทศออสเตรเลีย ผู้ที่พบเจอมันมากถึง 100 คน ซึ่งลักษณะตัวของมันก็จะคล้ายกับพวกไดโนเสาร์ที่มีส่วนหัวเหมือนงู มีลำตัวที่ยาวกว่า 35 ฟุต คนที่เห็นได้บอกว่าเห็นมันดำน้ำว่ายที่กลางทะเลสาบใหญ่ ในตอนที่พวกเขานั้นกำลังตกปลากันนั่นเอง มีคนได้บอกว่าตัวมันพอดูๆแล้วจะไปคล้ายคลึงกับเพลซิโอซอร์ที่เป็นไดโนเสาร์ที่เรียกได้ว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว ประมาณกว่า 70 ล้านปี ดังนั้นเจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดแห่งแม่น้ำฮอกเบอรี่นี้อาจจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่หลงเหลือมาจากยุคอดีตกาลก็เป็นได้ 2. เวนดิโก เวนดิโกสัตว์ประหลาดตามความเชื่อของชาวพื้นเมืองหลายๆเผ่าในแถบทวีปอเมริกาเหนือ ทั้งในแคนาดาและสหรัฐอเมริกา รูปร่างคล้ายมนุษย์กึ่งสัตว์ป่า แต่มีรูปร่างที่ผอมบางจนเห็นกระดูก เป็นปีศาจร้ายแห่งป่าที่เข้าสิงผู้คนให้กินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเป็นอาหาร ซึ่งในวิถีของบางเผ่ามีลักษณะคล้ายกับเวนดิโกอยู่เหมือนกัน บ้างก็ว่าตำนานนี้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อเตือนให้นักเดินป่าระวังภัยจากเผ่ากินคน แต่ตำนานนี้ก็มีมานานตั้งแต่ก่อนคนผิวขาวจะเข้ามายังแผ่นดินอเมริกาแล้ว ฉะนั้นมันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ 3. เยติ เยติเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ สูงกว่า 2 เมตร รูปร่างกึ่งมนุษย์กึ่งลิง ไม่มีหาง ขนสีน้ำตาลแดง เป็นสีขาวเมื่อถูกปกคลุมด้วยหิมะ มีนิสัยรักสงบ เยตินั้นอยู่ในความเชื่อของชาวเชอร์ปา มาช้านาน มีภาพฝาผนังในวัดลามะ อายุกว่า 300 ปี ที่วาดรูปเยติไว้ด้วย รวมไปถึงมีสิ่งที่เชื่อว่าเป็นหนังศีรษะของเยติ ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ในวัดลามะแห่งหนึ่งในคุมจุง เมื่อชาวตะวันตกเริ่มเข้ามายังดินแดนแถบนี้ ก็เริ่มมีการตามล่าและค้นคว้าเกี่ยวกับเยติ ซึ่งก็ได้พบหลักฐานการมีอยู่ของเยติมากมาย ทั้งรอยเท้า ขน และมูล ผู้พบเห็นส่วนมากเป็นนักปีนเขา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ